สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ STARTUP NOW นะคะ วันนี้ทางขวัญนะคะก็จะมาสอนทุกๆท่านใช้โปรแกรม Google Trend นะคะ หาไอเดียคอนเทนต์ดีๆ รวมถึงหาสินค้ามาขายด้วยค่ะ Google Trend คืออะไร Google Trend เป็นโปรแกรมฟรีจาก Google นะคะ ที่เราสามารถเข้าไปใช้ได้ฟรีเลย เอาไว้เช็คดูว่าคำไหนหัวข้อไหนนะคะ หรือเรื่องอะไรกำลังเป็นกระแสอยู่ หรือว่ากำลัง in trend อยู่นั่นเองนะคะ เราสามารถใช้ประโยชน์จาก Google Trend เนี่ยกับธุรกิจได้หลากหลายเลยเรื่องแรกเลยนะคะที่ธุรกิจสามารถใช้ประโยชน์จาก Google Trend ได้ หนึ่งนะคะ ก็จะใช้ช่วยนะคะในเรื่องของการทำคอนเทนต์ที่เป็นแบบ real time content ต่างๆ ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนั้น รวมไปถึงสามารถใช้ช่วยในการหาไอเดียทำคอนเทนต์ได้นะคะ ช่วยคิดหัวข้อ ช่วยคิดว่าเราจะเขียนบทความไปในทิศทางไหนดีนะคะ รวมไปถึงสำหรับคนที่ยัง no idea เลย ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นทำธุรกิจอะไร หรืออยากจะหารายได้เสริมเนี่ย ก็สามารถใช้ Google Trend เนี่ยดูได้ว่าสินค้าตัวไหนกำลังเป็นที่นิยมอยู่นะคะ เราก็อาจจะหยิบจับมาทำการตลาดหรือลองหารายได้เสริมลองเอามาขายได้ เดี๋ยววันนี้นะคะ ทางขวัญเนี่ยก็จะมาสอนใช้ Google Trend เลยนะคะ ว่ามันมีวิธีการใช้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้าจอได้เลยค่ะเวลาที่เราจะเข้าไปใช้ Google Trend นะคะ ก็ให้เราพิมพ์ค้นหาใน Google ได้ง่ายๆแบบนี้เลย พิมพ์ได้เลยค่ะว่า Google Trend แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์ตัวนี้ได้เลย หรือเราจะเข้า ยู อาร์ แอล trend มี S ด้วยเนาะ trend dot google dot co dot th ก็ได้นะคะ อ่ะ ก็อันนี้จะเป็นหน้าแรกเนาะของ Google Trend นะคะ เรา make sure นิดนึงนะ ใครที่กดเข้ามาแล้วเนี่ย กดดูตรงนี้ด้วยว่าให้มันเป็นประเทศไทยนะคะเสร็จแล้วในหน้าตาของ Google Trend เนี่ยมันมีเมนูอยู่ไม่เยอะหรอก ก็จะมีหน้าแรก มี Explore แล้วก็ Trending Now นะคะ ขวัญสอน Trending Now ก่อน ตัวเมนู Trending Now เนี่ยเอาไว้ดูว่าในแต่ละวันมันมีเรื่องอะไรที่กำลังเป็นกระแสฮิตของวันนั้นๆนะคะ ซึ่งเราก็จะดูย้อนได้เนี่ยอย่างวันนี้ที่ขวัญถ่ายคลิปจะเป็นวันที่สี่พฤษภาเนาะ เราก็จะเห็นแล้วว่าอ่ะที่กำลังเป็นกระแสเนี่ยคืออาจจะเป็นเรื่องนี้ เรื่องนี้ เรื่องนี้นะคะ ด้านขวาเนี่ยก็จะมีเป็นเสิร์ชให้ดูด้วยว่ามีคนค้นหาเรื่องนี้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะ ใครที่เป็นธุรกิจที่อยากจะทำคอนเทนต์ที่มันเกาะกระแส เช่นเราเราอยากที่จะทำคอนเทนต์เชิง real time marketing เนี่ย เราก็อาจจะมาดูในช่วงนี้ได้ ใน ในเมนู trending now ได้นะคะ มันก็สามารถดูย้อนไปได้เนาะ เมนูต่อมานะคะที่น่าจะได้ใช้กันบ่อยก็คือจะเป็นเมนู Explore นะคะ เมนูตัวเนี้ยเราสามารถที่จะพิมพ์คำค้นหาที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเราได้ หรือเป็นหัวข้อที่เราสนใจได้ ขวัญยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าเราเนี่ยเป็นคลินิกเสริมความงาม เราอาจจะอยากรู้นะคะว่าเราควรที่จะโฆษณาตัวแพ็กเกจทำหน้าตัวไหนดีที่คนกำลังสนใจนะคะ เราก็สามารถ search ได้เช่น เราขวัญจะลอง search คำว่า HIFU ดู เราก็พิมพ์ไปเลยนะคะ ก็กดคำนี้ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามันก็จะมีข้อมูลโชว์ขึ้นมาเนาะว่าย้อนหลังไปเนี่ยความสนใจหรือคำว่า HIFU เนี่ยมันกระแสเป็นยังไงนะคะ ก็จะเห็นว่ามีคนสนใจตลอดทั้งปีนะ ตอนนี้ขวัญกดเป็น past twelve months ก็คือย้อนหลังไปหนึ่งปี ต้องเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าตัวเลขตรงนี้ไม่ใช่จำนวนการค้นหานะคะ มันจะลักษณะคือเป็นสเกลศูนย์ถึงร้อย ถ้าสมมุติว่าร้อยเนี่ยคือช่วงเนี้ยมีคนสนใจเยอะเลย แต่ถ้าต่ำๆลงมาเนี่ยอยู่สักยี่สิบอยู่สักศูนย์เนี่ยก็คือคนอ่ะสนใจน้อยอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าคนก็สนใจทั้งปีเนาะกราฟมันมีขึ้นมันมีลงนะคะ อาจจะมีช่วงนี้ที่คนสนใจน้อยหน่อย เราสามารถนะคะที่จะกดดูให้มันกำหนดตามช่วงเวลาได้นะ เช่นเราไม่ได้อยากรู้ถึงกับ สิบสอง เดือนน่ะ เราอาจจะอยากรู้แค่ สามสิบ วันที่ผ่านมา หรือว่าเอาเป็นช่วง สาม เดือนที่ผ่านมานะคะ เราก็สามารถกดดูตาม time frame ตรงนี้ได้เนาะ หรือว่าจะย้อนหลังไปเลยเป็น ห้า ปีก็ได้นะคะ เราก็จะเห็นว่าตัวโปรแกรม HIFU เนี่ยสำหรับทำหน้าเนี่ยก็คนสนใจเรื่อยๆนะ อาจจะมีช่วงบางช่วงที่มันคนสนใจน้อยหน่อย อันนี้ขวัญเดาว่าอาจจะเป็นช่วงโควิดหรือเปล่านะคะ จะเห็นว่ามีคนสนใจตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาเลย มีอะไรอีกที่เราดูได้ ถ้าเราเลื่อนลงมานะคะ เราจะเห็นมันแยกตามพื้นที่ให้เรานะคะ เป็น Data ที่แยกตามพื้นที่ว่าคำว่า HIFU เนี่ยคนสนใจอยู่ในพื้นที่ไหนเยอะ เราก็จะเห็นว่าถ้าค่อนข้างเยอะเลยเนี่ยก็คือจะเป็นกรุงเทพนะคะ นนทบุรี เชียงใหม่ มันก็จะโชว์ให้เราดูตามพื้นที่ที่คนสนใจเยอะนะคะ อันนี้สามารถช่วยได้เหมือนกันนะ เวลาที่เราทำการตลาด เช่น สมมุติว่าเราเนี่ยกำลังจะเปิดสาขาคลินิกที่สองที่สาม เราอยากจะไปเปิดสาขาต่างจังหวัด เราอาจจะมาดูตรงนี้ก็ได้ว่ามีจังหวัดไหนนะคะที่สนใจในเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ หรือว่าถ้าธุรกิจของเราอ่ะไม่ใช่ธุรกิจที่เป็นคลินิกแบบนี้นะ เราอาจจะเป็นสินค้าที่เราสามารถส่งได้ทั่วประเทศใช่ไหม เวลาที่เรายิง ad พวก Facebook ต่างๆ ยิง ad Facebook ยิง ad TikTok เนี่ย เราอาจจะสามารถดูข้อมูลจากตรงเนี้ย แล้วก็เวลาที่เรายิง ad อะค่ะ เราไปกดตามจังหวัดที่คนสนใจเยอะก็ได้ ก็ไม่ต้องยิงแบบไทยแลนด์ทั้งประเทศอย่างนี้นะคะ ก็ไปประยุกต์ใช้กับพวกยิง Facebook Ad ได้ ต่อมานะคะ ก็จะมีเป็นเรื่องของคำที่เกี่ยวข้อง อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นเนี่ย คนที่สนใจไอ้คำว่า HIFU เนี่ย ถ้าเราอยากจะคิดหัวข้อเป็นไอเดียในการทำคอนเทนต์นะคะ เราสามารถมาดูตรงนี้ได้ มันเป็นคำที่คนสนใจเช่นกันนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับคำนี้นะคะ เช่นเห็นไหม มีคำว่า HIFU กับ Botox ต่างกันอย่างไร อ่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่คนสนใจเยอะ เพราะฉะนั้นเราได้ไอเดียหนึ่งคอนเทนต์หนึ่งคอนเทนต์ละ เราก็หยิบเรื่องนี้ค่ะ ไปเขียนเป็นคอนเทนต์ลงไปในเว็บไซต์ ลงไปในโซเชียลมีเดียเราได้นะคะ หรือว่าเราลองเลื่อนดูก็ได้นะ เห็นไหม HIFU ช่วยอะไร HIFU เจ็บไหมนะคะ ทำ HIFU เราก็จะเห็นว่าเนี่ยด้านขวาเนี่ยมันก็จะมีบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยว่าตอนนี้กำลังมีคนสนใจเยอะขึ้น ถ้าคิดเป็นสัดส่วนเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ถือว่าพวกเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย จะสอนนิดนึงนะคะว่าไอ้ตรงไอเดียคอนเทนต์ตรงเนี้ยค่ะ มันจะเป็นคำว่า rising เนาะคำว่า rising หมายความว่ากำลังเป็นกระแสกำลังฮิตเลย ไอ้เรื่องพวกเนี้ยกำลังมาอ่ะพูดง่ายๆ แต่ถ้าสมมุติเรากดเปลี่ยนเป็นคำว่า top นะคะคำว่า top เนี่ยมันจะเป็นลักษณะคำที่คนสนใจตลอดอ่ะหมายถึงว่า top เลยติดอันดับเลยว่าถ้าเป็นคำที่เกี่ยวข้องกับคำว่า HIFU เนี่ยคนจะอยากรู้เรื่องพวกนี้ rising คือบอกในส่วนที่กำลังเป็นกระแสกำลังมาแรงคำว่า top คือสนใจอยู่ตลอดอ่ะเพราะฉะนั้นสามารถใช้ได้ทั้งสองแบบนะคะ ถ้าเราหาไอเดียคอนเทนต์เนี่ยใครเป็นคลินิกอ่ะเราสามารถเขียนบทความได้ HIFU คืออะไรทำแล้วมีประโยชน์ยังไงเห็นไหมหรือว่าคำว่ารีวิว HIFU อ่ะรีวิว HIFU เนี่ยเราก็อาจจะทำเป็นโพสต์โซเชียลมีเดีย Facebook ที่รวมรีวิวก็ได้นะคะ อาจจะเอามาโพสต์ในเว็บไซต์ก็ได้ใช้คีย์เวิร์ดคำนี้รีวิว HIFU นะคะ HIFU ดีไหมอ่ะเครื่อง HIFU Ulthera อย่างเงี้ยเราก็ไปหยิบหยิบเอาไปเขียนบทความได้เลย ต่อมานะคะ นอกเหนือจากเรา search ค้นหาแค่คำเดียวแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ในลักษณะเปรียบเทียบได้อ่าทำยังไงนะคะ ก็เลื่อนขึ้นมาข้างบนเลยเห็นไหมคำว่า HIFU เนี่ยด้านข้างมันจะมีคำว่า compare ใช่ไหมสมมุติว่าเราอยากจะเปรียบเทียบกระแสของ HIFU Botox แล้วก็ Filler แล้วกันเนาะเราก็กด compare ไปได้เลยค่ะ กด compare หนึ่งครั้งแล้วก็พิมพ์ไปได้เลย Botox แล้วก็ Filler เนาะอยากรู้ว่าอะไรกำลังเป็นกระแสมากกว่ากันนะคะ เราก็จะเห็นว่าอ่ะมันจะมีสามสีใช่ไหม HIFU เป็นฟ้า Botox เป็นแดง แล้วก็ฟิลเลอร์คือสีเหลือง เราก็จะเห็นกระแสแล้วว่ามันเป็นยังไงนะคะ ถ้าเราดูสีฟ้าเนี่ย สีฟ้าเนี่ยมันจะคนสนใจน้อยสุดเลยกราฟมันอยู่ด้านล่างสุดนะคะ ก็เราก็อาจจะเกี่ยงงบการตลาดไปให้โบท็อกกับฟิลเลอร์เยอะหน่อยเนาะ เพราะว่าคนสนใจเยอะกว่านะคะะเราสามารถเหมือนเดิมค่ะ ลงมาดูพวกพื้นที่ต่างๆได้นะคะ ว่าพื้นที่ไหนสนใจเรื่องอะไร ต่อมานะคะก็เหมือนเดิมค่ะ เป็นเรื่องของคำที่เกี่ยวข้องใช่ไหม ถ้าเป็นคำว่า ไฮฟู อ่ะ มันก็จะมีลักษณะคำประมาณนี้ที่เป็นไอเดียในการทำคอนเทนต์เนาะ หรือถ้าเลื่อนลงมาเป็นคำว่า Botox อ่ะ เราก็จะเห็นว่าอ่ะมันมี Botox ตัวเนี้ยที่เป็น Rising นะ กำลังเป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้ มันคืออะไรนะ ถ้าสมมติว่าคลินิกเรามีแพ็กเกจนี้อยู่พอดีก็อาจจะต้องใส่คำนี้ลงไปในพวกเว็บไซต์หรือพวกหน้า landing page ต่างๆนะคะ หรือว่าถ้าเป็นคำว่า filler อาจจะเห็นว่ามี rising จะเป็นเรื่องพวกนี้นะคะ เราก็ต้องมาดูแล้วว่าไอตัวฟิลเลอร์แบบเนี้ยมันกำลังเป็นที่นิยมคลินิกเรามีหรือเปล่านะ หรือฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาเนี่ย อันเนี้ยก็เอ้ยเป็นที่นิยมอยู่เราเอามาเขียนบทความดีไหม เราก็จะเห็นได้ว่าไอตัว Google Trend เนี่ยมันช่วยดูหลายอย่างเลย คือมันดูด้วยว่าตัวไหนกำลังนิยมอยู่นะคะ เราจะเกลี่ยงบการตลาดเราเนี่ยไปให้แพ็กเกจไหนดี รวมไปถึงถ้าเราคิดคอนเทนต์ไม่ออก เราก็มาดูไอเดียคอนเทนต์ตรงนี้ได้นะคะ แยกตามคำได้เลย ต่อมาที่ขวัญอยากสอนนะ ก็คือเป็นเรื่องของการที่เราเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าจะทำสินค้าอะไรดี อยากจะหารายได้เสริมหรือสร้างธุรกิจนะคะ อยากจะดูว่าตัวไหนสินค้าไหนเป็นที่นิยมนะคะ เราก็สามารถมากด search ในลักษณะเดียวกันแบบนี้ได้ อ่ะ อันนี้ขวัญจะกด remove ไปก่อนนะคะ กด remove ไปก่อนนะ อันนี้ก็เอาเป็น สิบสอง เดือนละกันสักหนึ่งปี ขวัญยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าเราเนี่ยดูสินค้าไว้สองตัว เราดูว่าเราอยากที่จะนำเข้าเครื่องฟอกอากาศดี หรือว่านำเข้าตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นดีนะคะ เราไม่แน่ใจว่าตอนนี้อะไรเป็นที่นิยม เราก็สามารถใช้ได้ ลักษณะก็ทำเหมือนเดิมเลย เราก็ search ไปใช่ไหม เครื่องฟอกอากาศ อ่า compare กับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนาะ เวลาที่เราพิมพ์อะค่ะ บางทีมันจะมีคำแนะนำขึ้นมานะ เราก็สามารถที่จะลองดูได้ ไม่ ไม่จำเป็นต้องพิมพ์ให้เสร็จ อ่ะ โอเค เราเห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เราเลื่อนมา อันนี้คือย้อนหลัง สิบสอง เดือนเนาะ ก็คือ หนึ่ง ปี เราก็จะเห็นชัดเลยว่า เอ้ย ไอสินค้าที่เป็นที่นิยมอ่ะ ก็คือเครื่องฟอกอากาศใช่ไหม สีน้ำเงินนะคะ เราก็จะตัดสินใจได้แล้วว่า ตอนเนี้ยหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ยมันซาซาไปละ คนไม่ได้สนใจหรือเป็นกระแสมากนักนะคะ แต่ว่าตัวเครื่องฟอกอากาศเนี่ยคนสนใจมากกว่า หรือเราอาจจะลองดูอีกสักหมวดหมู่หนึ่งนะ สมมุติว่าเป็นของกินละกัน ตอนนี้ของกินที่นิยมนิยม เช่นพวกเครื่องดื่มต่างๆเนาะ สมมุติว่าเราจะกำลังจะเปิดร้าน เอ๊ะ เราจะเปิดร้านอะไรดีระหว่างชาไต้หวัน แล้วก็มีร้านนมเหนียว ใช่ป่ะ นมเหนียวก็เป็นที่นิยมอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันนะ ตอนนี้ที่ฮอตฮิตก็อาจจะเป็นเรื่องน้ำลำไยนะคะ เราอาจจะลองเปรียบเทียบกันดูสามตัวนี้ ลองกด search ดูก็ได้ โอ้โห สิ่งที่เราเห็นก็คืออะไรคะ นมเหนียวเนี่ย คนไม่ค่อยสนใจละนะ สีฟ้าชาไต้หวันเนี่ยก็ กราฟมันปักหัวลงอ่ะ ก็คือคนสนใจน้อยลง แต่ว่าที่น่าตกใจเลยก็คือตัวน้ำลำไยเห็นไหมกราฟมันพุ่งสูงมากเลยอ่ะ ขึ้นมาหนึ่งร้อยเลยก็คือกำลัง in trend สุดๆนะคะ มีช่วง in trend อยู่ มีกระแสตกลงมานิดนึง แต่มันก็ยังไปต่อได้ เป็นอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยเราก็อาจจะรู้แล้วว่าช่วงนี้ถ้าเราอยากหารายได้เสริม หรือว่าอยากที่จะทำร้านอะไรขึ้นมาเนี่ย น้ำลำไยเป็นตัวที่ กำลังเป็นที่นิยมและน่าจะสร้างรายได้ได้ดีนะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็ขวัญอยากให้เราดูฟีเจอร์ตรงนี้ด้วย ก็คือเวลาที่เรา search ไปปุ๊บเนี่ย ตรงเนี้ยมันก็จะมีประเทศใช่ไหมอ่ะ อันเนี้ยก็ประยุกต์ใช้ได้นะสำหรับคนที่อยากจะดูเทรนด์ที่จะไปทำการตลาดต่างประเทศเนาะ เราก็ไปปรับเป็นประเทศที่เราอยากจะทำการตลาดก็ได้ ก็จะรู้ว่าประเทศนั้นเนี่ยเขาฮิตอะไรนะคะ นอกเหนือจากนี้มันก็จะมีปุ่มตรงนี้ค่ะ ขวาสุดเลย มันเป็นคำว่า web search ความหมายคืออะไร หมายความว่า คนน่ะมาค้นหาคำนี้ผ่านไอตัว Google หรือหาเว็บไซต์อะมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ถ้าเราลองคลิกดูเนี่ย เราจะเห็นว่ามันสามารถแสดง Data หรือข้อมูลของ Image Search หรือว่าเป็นข้อมูลข่าวสารที่เป็น News ได้ ที่น่าสนใจเลยก็จะเป็น YouTube Search ตรงนี้ค่ะ อันเนี้ยน่าสนใจมากสำหรับคนที่เป็นยูทูบเบอร์นะคะ สมมุติว่าเราเนี่ยอยากที่จะเป็นยูทูบเบอร์ เวลาที่เราทำคลิปเนี่ย ถ้าเราทำคลิปที่เป็นกระแสอะ มันจะได้ยอดวิวสูงใช่ปะ เราสามารถมากด Google Trend เนี่ยดู YouTube Search ตัวนี้ได้นะคะว่าในแพลตฟอร์ม YouTube อะคนค้นหาอะไรเยอะ ถ้าเราเปลี่ยนเป็น YouTube Search ปุ๊บเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นไหมว่า เฮ้ย น้ำลำไยอ่ะมันกำลังมานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องรีบทำนะ เพราะอะไรรู้ไหม เราดูสิว่ากระแสมันเริ่มตกละ และไอ้ที่มันเป็นเส้นปะตรงนี้นะคะ ก็คือเหมือนทาง Google Trend เนี่ยเขา predict หรือทำนายเอาไว้คร่าวๆว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยมันน่าจะตกลงละ เพราะฉะนั้นเราเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย ถ้าเรายังไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับน้ำลำไยเราเป็นยูทูบเบอร์เราควรจะรีบทำละ เหมือนเดิมถ้าเราเป็นคลินิกใช่ไหม เราอยากจะทำคอนเทนต์เนี่ย สมมุติว่านักการตลาดของเราเนี่ยมีแผนนะคะในการทำพวก YouTube Marketing ด้วย คืออยากเข้าถึงคนในช่องทาง YouTube เนี่ย เราก็สามารถใช้ Google Trend ดูได้เนาะ มันก็มีบางสินค้าเหมือนกันนะคะ ที่ Web Search กับ YouTube Search เนี่ยผลลัพธ์ไม่เหมือนกัน เราสามารถที่จะคลิกแยกดูได้ อันนี้ขวัญก็กดมา HIFU Botox Filler แต่คราวเนี้ยขวัญเปลี่ยนฟิลเตอร์ให้มันเป็น YouTube Search เราจะเห็นว่าอะไร เออ เราได้ไอเดียที่น่าสนใจมากกว่า web search นะ เมื่อกี้ที่มันเป็นตัว web search อะมันไม่ได้ไอเดียนี้ เราจะเห็นว่าตัวที่กำลังมาที่กำลังที่จะทะยานขึ้นไปเลยเนี่ยคือฟิลเลอร์นะคะฟิลเลอร์เนี่ยคนกำลังสนใจดูใน YouTube ค่อนข้างเยอะ ถ้าเราเป็นคลินิกเนี่ยเราควรที่จะรีบทำเกี่ยวกับคลิปเกี่ยวกับฟิลเลอร์ละ รองลงมาก็คือสีฟ้า แสดงว่าคนสนใจ HIFU เยอะเหมือนกันนะคะกำลังจะทะยานขึ้น แต่ใน YouTube ที่คนไม่ค่อยสนใจเนี่ยหัวมันปักลงเนี่ยคือ Botox นะอ่ะอันเนี้ยเราก็อาจจะยังไม่ทำคลิปเกี่ยวกับ Botox นะทำคลิปเกี่ยวกับ HIFU กับ Filler ดีกว่าทำเป็นพวก case review ก็ได้นะคะ เพราะว่าคนที่จะมาทำหน้าเนี่ยเขาคงจะสนใจดูเป็นลักษณะรีวิวแหละ ว่าทำกับคลินิกนี้แล้วเป็นยังไง หรือว่าอาจจะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับฟิลเลอร์กับ HIFU ก็ได้การใช้งาน Google Trend คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามันใช้ได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูกระแสตัวหัวข้อต่างๆ หรือสินค้าต่างๆ หรือคำ keyword ต่างๆ รวมไปถึงหาไอเดียคอนเทนต์เนาะว่าเราจะทำคอนเทนต์ไปในรูปแบบไหนนะคะ รวมไปถึงดูพวก location ได้นะ สุดท้ายนะคะ ขวัญอาจจะบอกไว้นิดนึงก็คือหลายคนน่ะก็อาจจะมีคำถามในใจว่าอ่ะในส่วนตรงเนี้ยที่กราฟมันขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่จำนวนการค้นหาเนาะ มันเป็นลักษณะความสนใจเป็นเทรนด์ก็คือในสเกลศูนย์ถึงร้อยคนสนใจมันเป็นกระแสมากน้อยแค่ไหน คือมันไม่สามารถดูเป็นลักษณะ keyword tools ได้นะคะว่าสมมุติว่าเราอะตั้งคำถามนะว่า เอ้ยคำว่า HIFU อะเดือนเดือนหนึ่งมีคน search ใน Google เนี่ยจำนวนเท่าไหร่ต่อเดือน คืออยากได้เป็นตัวเลขเป๊ะๆอะที่ไม่ใช่เป็นลักษณะกระแสอะถ้าเป็นลักษณะที่อยากได้ตัวเลขเป๊ะแบบนั้นนะคะ Google Trend น่ะยังไม่สามารถทำได้เนาะ เพราะว่าตัว Google Trend น่ะมันก็ชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว Google Trend มันบอกในลักษณะว่าอะไรกำลัง in trend หรือเป็นกระแสนะคะ ถ้าเรานะคะอยากที่จะรู้ตัวเลขเป๊ะเลยว่าคำนี้มีจำนวนการค้นหาเท่าไหร่นะคะ เราจะต้องใช้โปรแกรมในลักษณะที่เรียกว่า Keyword Research Tools นะคะ ซึ่งทางขวัญเนี่ยก็จะมีทำคลิปนะคะในคลิปอื่นๆเอาไว้ ยกตัวอย่างเช่นจะเป็นพวกโปรแกรม Uber Suggest หรือ Google Keyword Planner แบบนี้นะคะ อันนั้นอาจจะได้ข้อมูลเป๊ะเลยนะ เดี๋ยวขวัญเปิดให้ดูเล็กน้อยนะ สมมุติว่าเฮ้ยเราอยากรู้ว่า HIFU เนี่ยคนค้นหาเท่าไหร่ต่อเดือนแบบเป๊ะๆอ่ะ Google Trend บอกไม่ได้ ต้องไปใช้ Uber Suggest แทนนะคะ เราก็สามารถกดดูจากตรงนี้ได้คือเปิด Google แบบนี้แหละ แล้วก็ search ไปเลย Uber Suggest สะกดอย่างนี้นะคะอ่ะแล้วก็เข้าไปใช้ คลิกเข้าไปนะคะ แล้วเราก็พิมพ์ไปเลยคำว่า HIFU เนาะเปลี่ยนตรงนี้ด้วย location ตรงนี้นะคะ เป็นประเทศไทย แล้วก็ค้นหา อ่ะ เห็นไหมคะว่าเนี่ยพอเรา search ปุ๊บเนี่ยมันก็จะบอกมาเลยว่าอ่ะ keyword HIFU เนี่ย search volume ก็คือจำนวนการค้นหาต่อเดือนนะคะ ในประเทศไทยเนี่ยใน Google เนาะอยู่ที่ประมาณ สี่พันสี่ร้อย ครั้งนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราโฆษณา Google Ad เนี่ยเราก็จะเสีย cost per click สิบสี่ บาท อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ขวัญอยากให้เราตั้งข้อสังเกตเอาไว้ก็คือ Google Trend เนี่ยมันใช้ได้ดีแหละในระดับหนึ่งก็คือมันบอกในเรื่องของ เทรนด์ว่าเอ้ยตัวนี้เนี่ยมีความนิยมมากขึ้นหรือน้อยลงนะคะ แต่มันไม่สามารถใช้แทนพวก Keyword Research Tools ได้ที่เป็นลักษณะบอกเลยว่าจำนวนการค้นหาเป๊ะๆต่อเดือนเท่าไหร่อ่ะอันนี้เราก็ต้องใช้โปรแกรมเฉพาะของมันนะ ยกตัวอย่างตัวหนึ่งก็ Uber Suggest แบบนี้นะคะ จากคลิปนี้นะคะเราก็จะเห็นได้ว่าตัว Google Trend เนี่ยมีประโยชน์หลากหลายเลยนะคะ รวมไปถึงตัว Uber Suggest เนี่ยก็สามารถช่วยในการคิดหาไอเดียคอนเทนต์รวมไปถึงปรับแผนกลยุทธ์การตลาดต่างๆได้ ใครนะคะที่ชอบไอเดียหรือเทคนิคการตลาดดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ขวัญด้วยนะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ถ้าไม่อยากจะพลาดคลิปดีๆ ก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง STARTUP NOW ของเราไว้ด้วย วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ